และจบการเจ้านาจาค่ะ น่ารักสดใสถูกใจน้องๆค่ะ เด็กๆคนไหนอยากถ่ายรูปกับพี่พี่ๆนาจาพี่นาจาเพิ่งไปนะจ๊ะพี่นาจา เข้าแถวด้านหน้าให้น้องๆก่อนค่ะ เพราะว่าเด็กๆรอถ่ายรูปกับพี่ท่านนะคะ พี่น้องสื่อเลยค่ะ รวมถึงนะคะ